สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับคลิปแสดงการพัฒนาแอป UWP หรือ Universal Windows Platform สำหรับ Windows สิบ ด้วย VB หรือ Visual Basic ใน Visual Studio สองพันสิบห้า Update สาม ตอนที่ สาม นะครับ ชื่อยาวมากคอร์สนี้ คอร์สนี้ก็จะแสดงการใช้ Component พื้นฐานนะ แล้วก็ขั้นสูงขึ้นมาอีกหน่อยก็คือการใช้ App Bar หรือชุดปุ่มควบคุมที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอ มาเริ่มกันเลยนะครับ New Project เลือก Visual Basic Windows แล้วก็ Universal ก็ในที่นี้ตั้งชื่อว่า UWP underscore VB App Bar แล้วก็โอเคครับ ตรงนี้ให้เลือก Target Version กับ Minimum Version โอเคผ่านไปเลยครับ รอสักครู่นะครับ จน Visual Studio ได้สร้างโปรเจกต์เป็น Template เริ่มต้น พร้อมที่จะใช้งานได้ต่อไปให้เรา มาแล้วครับ ในตอนนี้ก็จะเน้นเรื่องของการใช้ Control นะฮะ Toolbox มาที่ Main Page ซึ่งเป็นเพจเริ่มต้นในการเขียนโปรแกรม รอการโหลด Designer สักครู่หนึ่งนะความช้าเร็วนี่อาจจะอยู่ที่สเปคของเครื่องที่ผู้พัฒนาใช้นะครับ เครื่องผมอาจจะมีแรมน้อยไปสักนิดนึง ในที่นี้ค่าเริ่มต้นมันเป็นขนาดหน้าจอสำหรับ Windows Phone หรือ Windows สิบ Mobile ห้า นิ้วนะความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ สเกล สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมาใช้หน้าจอแบบเดสก์ท็อปที่ค่อนข้างนิยมใช้ทั่วไปนี่นะครับ ก็จะเป็น สิบสามจุดสาม นิ้วเดสก์ท็อป หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ ครับเป็นแนวนอน นี่เป็น what you see is what you get นะครับ แต่นี่เป็นดีไซน์ ถ้าเป็นโค้ดก็มาดูที่ XAML หรืออ่านว่า XAML ซึ่งตอนนี้มันเปิดไว้สองหน้าต่าง คือหน้าต่างดีไซน์กับหน้าต่างโค้ดตรงนี้นะครับ ก็เลยเห็นพร้อมๆกัน เราไปที่ Toolbox นะครับ ก็จะมี Control หรือว่าส่วนประกอบของหน้าจอให้ใช้อยู่มากมาย พื้นฐานก็ได้แก่ Text Box นะครับใส่ไปแล้วก็จะมาอยู่ในคอนเทนเนอร์ที่เป็น grid background ตัวบนสุดนะ ทีนี้ในที่นี้ไม่ตั้งชื่อนะครับ ใช้ไปเลยเช่นค่า A นะครับ แล้วก็เลือกมาอีกตัวหนึ่ง เป็น text box ที่เป็นการป้อนค่า จิ้มที่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ มาลากเมาส์ที่ด้าน what you see is what you get ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ อีกบรรทัดหนึ่งมา ซึ่งเป็นโค้ดที่ ใช้ควบคุมการแสดงผลของช่อง text box ตรงนี้ ครับ เราจะไม่เอาก็จะลบ attribute text ออกนะครับ เป็นค่าว่าง เราทำเช่นเดียวกันครับ คลิกไปที่ text box แล้วก็ มาลาก เอาขนาดตรงนี้นะครับ จะได้ text box box ที่แปลว่า กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ผมก็ออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ค่อยถูก ค่อนข้างยาก ทีนี้ก็บอกว่าเป็น ค่า b นะครับ มีวิธีหนึ่งก็คือการ copy text box ตรงนี้มาลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่า margin ซึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ด คือค่าทางซ้าย หกสิบสอง คือค่าขอบบน ก็จะ แก้เป็น หนึ่งร้อย เพื่อให้มันคล้ายๆเป็นบรรทัดถัดไป ดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้ หนึ่งร้อยแปด ให้อยู่ในแถวเดียวกัน ตรงนี้ค่าไม่ขึ้นเพราะว่า x colon name นี้ยังเป็นชื่อเดียวกันกับข้างบนนะครับ เราจะตั้งชื่อให้สวยนิดนึงเป็น text t b a tb ย่อมาจาก text box นะครับ b อ่า เป็นคนละตัวกันแล้ว มันก็จะขึ้นแล้วนะ ส่วนอันนี้เราไม่สนใจชื่อเพราะว่าเราจะไม่ใช้อ้างอิงอะไรนะครับใน ใช้เป็นแค่ ตัวบอกว่าค่าในช่องถัดไปเนี่ยคืออะไร เราอาจจะคลิกที่ Object ตัวที่หนึ่งแล้วกด Control ไว้แล้วคลิกที่ Object ตัวที่สองมันจะเป็นการ select ทั้งสอง Control นะครับ แล้วก็ลาก มาได้พร้อมๆกัน ก็จะได้ที่ตำแหน่งใหม่ เซฟไว้นิดนึงนะครับ ต่อไปเป็นเอาปุ่มแบบธรรมดามาใส่นะ ก็จะเป็น button คลิกมาแล้วก็มาลากวางนะครับเช่น เราจะบอกว่า button นี้เป็นการ บวก ใส่ผิดนะฮะ name จะใส่ชื่อว่า bt add ส่วนค่าที่อยู่ตรงกลางที่คำว่า button นี้จะเป็น attribute ที่ชื่อ content นะ ถ้าเป็น text มันจะใช้คำว่า text แล้วก็เป็นค่า แต่ถ้าปุ่มมันจะใช้คำว่า content เพราะว่า มันสามารถใส่อื่นๆได้ที่ไม่ใช่ เฉพาะข้อความในตรงนี้ ในที่นี้เราใช้คำว่า add ใส่ภาษาไทยไปด้วยเพื่อการทดสอบบวกนะรวมทั้งเครื่องหมายบวกไปด้วยเลยนะครับ โอเค คราวนี้เราจะมารันกันดูนะครับ ก็ได้หน้าจอง่ายๆนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็ว่า เป้าหมายก็ที่นี้เอาไว้กรอกตัวเลขนะครับ กดปุ่มบวกต้องแสดงผล ปิด แอปก่อนนะครับ โอเค ดังนั้น ควรจะมีบรรทัดแสดงผลอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ก็จะเอา บรรทัดนี้มาใช้แล้วกันนะครับ text box เราจะตั้งตัวนี้ว่า tbk เป็น result ลากลงมาไว้ข้างล่าง ตรงนี้เขียนว่า ผลลัพธ์ โอเคแค่นี้นะครับ พอกดปุ่มนี้ดับเบิลคลิกจะให้แสดงผลการบวกของสองช่องนี้ก็กดปุ่มนะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ โค้ดที่ปุ่มนี้จะทำงานก็จะขึ้นมา นี่นะครับ อันนี้มันสร้างให้อัตโนมัติก็บอกว่า button ที่ชื่อ add เมื่อมี event click บาบาบาข้างในไม่ต้องสนใจ จะ handle กิจกรรมคลิกของ ปุ่มที่ชื่อว่า button add นะครับคือมันเลียนแบบกันแต่ตั้งชื่อ procedure ว่า button add underscore click นะครับ เพื่อให้จำง่าย โอเค เราจะ ใส่ผลนะครับ เป็น tbk result dot text เท่ากับ tb a dot text บวก tb b dot text เรียบร้อย โอเค ลองดู นี่ก็เป็นการสาธิตแบบบ้านๆนะครับ ให้เห็นว่า พอเจอปัญหาผิดๆถูกๆแล้วเราจะแก้ยังไง โอเค อันนี้ใส่เลขห้าเลขหก กดบวกครับ อ้าว กลายเป็นห้าสิบหกซะงั้น มันควรจะเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมครับ อันนี้มันคือ การเขียนบวกแบบนี้คือมันจะเอา ตัวนี้ในฐานะของตัวหนังสือมาต่อกับตัวนี้ในฐานะของตัวหนังสือก็เลยได้เป็นห้าสิบหกนะครับเห็นไหมเอาตัวหนังสือมามาบวกกันคือเอามาต่อกันเองแต่ถ้าเราต้องการเอาค่า แปรมาบวกกันเราก็ต้องแปลงตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ว่า integer dot parse วงเล็บ common นะครับ แล้วก็ copy integer dot parse วงเล็บ common ปึ๊บ เรียบร้อย แปลงค่าตรงนี้ให้เป็น integer ก่อน แล้วจับบวกกัน รันครับ สำเนียงภาษาอังกฤษจะสนใจนะครับ parse เอาใหม่ ผลลัพธ์ที่พึงได้น่าจะเป็น ห้า หก บวกกันได้ สิบเอ็ด ถูกต้องครับ แต่คราวนี้ถ้าเราจะใส่เป็น ห้าจุดหนึ่ง กับ หกจุดสอง มันต้องได้เท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดจุดสาม แต่มันยังได้ สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าค่าตรงนี้เราเป็น integer เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็เกิด error ทันที เพราะว่า มันแปลงค่าไม่สอดคล้องกันกับฟังก์ชันค่าที่ใส่ข้างในนะครับเนี่ย ห้าจุดหนึ่ง tba dot text tba dot tbb dot text ค่ามันไม่สอดคล้องกันนะ เราก็จะทำการ แปลง ตรงนี้เป็น double เป็นต้นนะ แทนที่จะแปลงให้เป็นชนิด integer เราแปลงเป็น double รันใหม่ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้การแปลงเป็นชนิดต่างๆของ อ ตัวเลขนะก็ มันมีค่าเยอะกว่านี้อีกนะครับ ก็ไป มองเองในภายหลัง ตอนนี้ต้องเป็น สิบเอ็ดจุดสาม ถูกต้องครับ โอเค เราจะหยุดเครื่องคิดเลข แบบบ้านๆของเราไว้แค่นี้ก่อน เพราะข้อสำคัญในที่นี้เราจะทำ app bar กันนะครับ กดปุ่ม stop เรากลับมาที่ main page xaml ของเรานะครับ เราจะเพิ่ม app bar เข้าไปตรงนี้ เราก็จะมาที่ ชุดที่ถัดจาก grid ที่มันสร้างมาให้นะครับ แล้วเราก็จะ เขียนโค้ดกันนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะสร้าง App bar ขึ้นมา ก็เริ่มครับ ใช้เครื่องหมายนี้นะครับ เริ่ม page dot เอาไว้ข้างล่างนะครับ bottom app bar เราจะไว้แท็บล่าง ปิดครับ มันก็จะทำตัวปิดให้อัตโนมัติ เรา enter เพื่อเราจะแทรกเข้าข้างใน ก็เปิดครับ แล้วก็ app bar ไม่ต้องพิมพ์เต็มนะครับ มันขึ้นมาให้เราก็เลือก แล้วก็ is open เปิดไหม เปิดให้มันเปิดแสดงตัวเองตั้งแต่แรกนะครับ ให้มัน stick นะฮะ sticky true แล้วก็ปิดครับ มันก็จะมีแท็บปิดมาให้นะครับ เรา enter มาก็ให้สวยงาม ตัว error ตะกี้หายไปแล้วนะครับ เราจะใส่ stack panel เพื่อให้ปุ่มวิ่งไปทางแนวนอนนะ stack panel ของเราจะใช้ orientation เป็น horizontal ก็จะได้ stack panel ไปทางแนวนอน ใน stack panel เราจะใส่ปุ่มเข้าไป ปุ่มมันก็ชื่อ app bar button นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับ ใส่ x เข้าหน่อยนะครับ ตั้งชื่อครับ เช่น add นะครับ label label ก็คือชื่อตัวอักษรข้อความที่อยู่บนปุ่มนะครับ แล้วก็จะให้มีไอคอนด้วย เราก็จะเป็นไอคอน add เช่นกัน ในที่นี้เราจะสร้าง procedure อีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อรองรับโดยไม่ดับเบิลคลิกที่ปุ่มแบบที่เราทำปุ่มบวก แต่เราจะมาใส่อีเวนต์ตรงนี้ว่าคลิกเท่ากับ จะเห็นว่ามันมีตัวช่วยขึ้นมาว่า new event handler เราก็เลือกเลยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยไปทำต่อนะครับ ปิดครับ ปิดอย่างนี้มันยาวนะครับ เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะทำอะไรต่อตรงนั้น มันยาว เราภายหลังเราจะปิดแบบนี้นะครับ สั้นดี แต่ว่า app bar เราหายไปนะครับ เพราะว่ามัน auto ให้นะครับ เรากลับมา X โอเค เรียบร้อยนะครับ ถูกต้อง อันนี้คราวนี้บรรทัดนี้จะทำให้ผิดแล้วนะครับ app bar button นะครับ x colon name ให้ชื่ออะไรครับ ให้ชื่อลบบ้างก็ได้นะครับเอ่อ Subtract subtract โอเค เอาสวยๆก็เช่นย่อว่า A B B เป็น app bar button ก็ได้ครับ A B B นะครับจะได้รู้ว่าเป็นชนิดนี้ แล้วเราก็จะใส่ข้อความเข้าไป เราจะแกล้งมันเป็นภาษาไทยบ้างนะ ลบนะครับ แล้วก็ใส่ไอคอนชึบ remove มีไหมโอเค นี่นะครับ คลิกเป็น event ให้มันสร้างให้ครับ new event handle มันก็จะใช้เป็น add subtract แล้วก็ underscore click ให้เรานะครับเท่านี้ครับ เราลองรันดูก่อนอ้าว error อะไร ไปดูโค้ดสิอ๋อ เราลืมปิดนะครับ ตรงนี้เราจะปิดแท็กด้วยอย่างนี้นะครับ เพราะเราจะไม่มีอะไรต่อในบรรทัดถัดไปแล้ว ปิดจบนะพอปิดสวยงาม มันก็จะมี app bar อยู่บรรทัดล่างนี่เห็นไหมครับ มีเงาเงาอยู่ เพราะเราใส่ stack panel เพื่อให้ปุ่มสองอันนี้เรียงจากซ้ายไปขวา เราลองรันดูได้ผลที่ต้องการไหมโอเค ข้างบนเราไม่สนใจเรามาดูข้างล่างเห็นไหมฮะปุ่มบวกกับปุ่มลบ add กับลบที่เราได้มา นี่คือ app bar นะครับสามารถย่อและขึ้นมาได้ อันนี้มันยังทำงานไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้ใส่โค้ดเหมือนกับที่เราทำกับปุ่มนี้นะครับอ่าไอ้ปุ่มนี้ไปคลิกมัน ปรากฏว่าค่าว่างเราไม่ได้ป้อนค่ามันก็ error อันนี้เวลาเราทำโปรแกรมจริงแบบใน real world ในชีวิตจริงเราก็ต้องเช็คความว่างของเจ้าช่องว่างนี้ก่อนนะครับ แต่ในที่นี้จะแค่สาธิตนะครับ ก็ก็ไม่ไม่ใส่ให้ละเอียดอ่าเรามาดูกันเห็นไหมครับ ว่ามันสร้าง procedure ไว้รอแล้ว add underscore click กับ abb subtract underscore click ข้อแตกต่างก็คือมันจะไม่มีคำว่า handle นะครับ เพราะว่ามันรู้แล้วว่าค่าเนี้ยไปผูกไว้กับหน้าจอจากแท็กพารามิเตอร์นี้นะครับ คลิกเท่ากันนี้ มารู้จากตรงนี้แล้วว่ากดปุ่มนี้แล้วให้ไปที่โค้ดนู้นนะครับ ส่วนนี้กดปุ่มนี้ให้ไปที่โค้ดนู้น แต่อันนี้เรามาแก้ชื่อทีหลังมันก็เลยไม่ตรงกัน เราอาจจะมาแก้ตรงนี้จึ๊บแต่คนนี้จะมีปัญหาแล้วว่ามันไม่ตรงกัน เราก็ต้องไปแก้หน้านี้อีกทีหนึ่งนะครับ underscore click ไม่รู้ว่าจะแสดงให้ง่ายหรือยากนะ บางอย่างก็เหมือนแบบเป็นวิธีแก้ปัญหา โอเค เราจะแก้โค้ดนะครับ แต่เราขี้เกียจเราจะเอานี้เข้ามาใส่แทน เราพูดมาแล้ว สมมติว่าเราพูดมาแล้วว่าทำงานได้ดี เรามาใส่ตึ๊บ อ่า copy ใหม่ copy paste อ่า แล้วรันดูครับ ผมลบไม่เอานะฮะขี้เกียจทำ เพราะว่า จะสาธิตวิธีเฉพาะวิธีการ ที่แตกต่างหรือใหม่ๆเท่านั้นนะ โอเค เราจะใส่เจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นเท่าไหร่สิบห้านะครับ กดปุ่มบวกครับ น่าได้สิบห้านี่ครับ นี่คือวิธีการใช้ app bar และวิธี เขียน Visual Basic แบบขั้นต้นแบบบวกเลขการแปลง ค่าต่างๆ โดยใช้ชนิด ของ integer และ double เป็นตัวอย่างในที่นี้นะครับ รับข้อมูลจากการป้อน ข้อความเข้ามาแล้วก็แปลงให้บวกกันนะถ้าไม่แปลงมันก็จะกลายเป็นการต่อ text นั่นเอง ก็ขอจบ ตอนที่สามไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ